สวัสดีครับโอ้โหนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นดอกต้นนี้กันนะครับมันจะได้เห็นดอกไหมนะครับ อ่านี่ครับดอกสีชมพูนะแต่เขาของเขาสวยมากนะครับผมเคยเห็นดอกเขาแล้วนะครับ อ่าสวยมากนะครับผม แต่ อุปสรรคของผมโอ้โหเมื่อกี้นี่ดอกกำลังจะมาดีๆแล้วครับฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่ ดอกก็โอ้โห <laughs> นะครับดอกเสียเยอะเลยนะครับเออเนาะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเขาเรียกอุปสรรคนะครับอืม การเจอปัญหาเขาเรียกว่า ปัญหามีไว้แก้เออนะครับ <laughs> นะครับก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าดอกมันมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันเจอเขาเรียกว่าเจอฝนมากระหน่ำเนี่ยนะครับ ดอกมันจะเสียนะครับ เออมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับส่วนแดงอุดมทรัพย์ตัวนี้นะครับเจอฝนเจอพายุก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ อ่าต้นมันใหญ่แล้วเนาะ มันคล้ายๆกับว่ามันเสียมันเสียไป มันเสียไปบางดอกบ้างแต่ก็ยังมีอีกดอกอื่นที่บานอย่างเงี้ยนะครับนะนะครับก็คือ ไม้ที่สังเกตนะครับว่าไม้ทำไมไม้อยู่กับดินนะครับอยู่กับดินแล้วเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเนี่ย อ่าปีหนึ่งมันออกดอกสักสองครั้งเนี่ยนะครับดอกมันเต็มเลยนะครับอ่าทำไมเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับบางคนก็งงเนาะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ อ่ามันมีเหตุผลครับ ไม้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเราไม่ยกอ่าเราไม่เปลี่ยนไม่ยกนะครับมันจะสะสมอาหารแล้วมันก็จะสะสมอาหารของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับอ่าแต่มันมีข้อเสียอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ยกเราไม่เปลี่ยนนะครับรากระบบรากเขามันก็จะอ่าพันไปพันมายุ่งเหยิงนะครับแล้วก็อ่ามันก็ไม่โชว์ใช่ไหมครับไม่โชว์แต่ มันไปโตอยู่ในดินนะครับมันไปโตอยู่ในดิน นะครับแล้วคราวนี้มันก็สะสมอาหารเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันกักตุนไว้เรื่อยๆนะครับพอถึงฤดูการออกดอกนะครับอ่าปีละสองครั้งสามปีละสองครั้งอย่างเงี้ยนะครับอ่าช่วงหน้าแล้งกับช่วงไอ อ่าเข้าก่อนจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยนะครับ มันออกดอกเต็ม นะครับอ่าบางคนก็เลยว่านะครับเอ๊ะทำไมอ่าไม้ที่เราปล่อยๆทิ้งๆขว้างๆทำไมมันออกดอกดีจังอย่างนั้นแหละครับนะ อ่า ก็เหมือนแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้เหมือนกันตั้งแต่ผมเปลี่ยนกระถางมานะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะแต่ผมมาเปลี่ยนต้นนี้ก่อนนะครับอ่าเพราะว่าหากระถางไม่ได้นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนต้นนี้ก่อนนะครับ อืม อันนี้แต่ก่อนมันเป็นอะไรเนี่ย แต่ก่อนมันเป็น เขาเรียกว่า มันเคยมีอาการนั่นแหละนะครับเคยเน่านะนะครับตั้งแต่นานแล้วนะครับแต่มันมันไม่เป็นไรนะครับมันก็หายแล้วนะครับ ก็คือว่าพอเราเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับอ่าไม้เขาก็กิน กินแล้วก็เขาจะเอาสารอาหารเนี่ย อ่ามันมีอยู่สองอย่างนะเอาสารอาหารเนี่ยไปสร้างไปสร้างใหม่นะครับกับไม่อย่างนั้นก็พอเราเปลี่ยนกระถางใหม่ก็เคยจะเห็นเนาะบางคนพอซื้อไปจากผมนะครับพอไปลงกระถางใหม่นะครับออกดอกพึบเลยนะครับนั่นแหละครับคือเขาเปลี่ยนกระถางใหม่เขาก็จะ เอาสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงไปสร้างเซลล์ไม่ถ้าไม่ตาใบก็เป็นตาดอกนะครับอ่าตาดอกนี้ก็คือเขาอยากเขากลัวเขาจะตายนะครับเขาก็ต้องออกดอกเพื่อที่จะสืบพันธุ์นะครับส่วนต้นไม้ที่เราไม่ได้เปลี่ยนกระถางนานๆเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะสะสมอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอถึงจังหวะเวลาออกดอกนะครับเขาก็จะออกดอกนี้นะครับนะ ดอกก็จะดีหน่อยนะครับเนาะหรือบางคนนะครับถ้า เปลี่ยนกระถางใหม่ๆถ้าเกิดถึงจังหวะออกดอกก็ลองใช้ปุ๋ยสูตร อ่า เร่งดอกดูนะครับนะเร่งดอกดูคือตัวกลางตัวท้ายนะครับอ่าสูงๆหน่อยนะครับส่วนตัวหน้าไม่ต้องเอานะครับมันก็จะออกดอกเหมือนกันนะครับผมให้เขาสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยเนาะนะครับ เป็นอย่างนั้นแหละครับนี่ ดอกเพียบเลยนะครับอยู่กับดินเนี่ย นะครับ ที่อยู่ในกระถางเราไม่ยอมออกดอกเลยนะครับ อ่า น่าจะเป็นที่แบบว่าได้ความชื้นได้เขาเรียกว่าได้ปุ๋ยได้อะไรด้วยนะนะครับเขาเรียกว่าปุ๋ยในดินอ่ะมันมีนะครับสารอาหารในดินมันมีมันก็เลยทำให้ดอกนี่หน่อยนะครับ ดอกสมบูรณ์หน่อยนะครับเอากิ้งก่า หลบทำไมแล้วลูก ไม่ต้องกลัวหรอกนี่ กิ้งก่า ตัวน้อย นี่ตาแป๊วเลย ไม่ต้องหลบลูก ไม่ได้ทำอะไรครับ <laughs> นี่แดง Black Red นะครับโคนมีปัญหาครับก็เลยมาฝังดินไว้ดอกสวยงามจริงๆนะครับ Black Red นะครับเอามาดูไอ้ต้นนี้ พอออกดอกมานะ ผมก็เพิ่งเห็นดอก ดอกมันสวยนะครับต้นไม้ที่อยู่ในสวนเนี่ยส่วนมากดอกสวยเยอะแยะนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เห็นดอกเนาะ นะครับ อันนี้ก็รากมีปัญหามั้งนี่ นะครับก็เลยมาฝังดินไว้เห็นไหม รากมีปัญหานะครับ ก็เลยมาฝังดินไว้ครับผมก็พอฝังดินเสร็จปั๊บก็ออกดอกนะครับสวยงาม เนาะ อันนี้ ต้นพุด ดาวเรือง คาราเมลก็ออกดอกนี่คาราเมล นี่นี่ก็ฝังดินไว้นะครับ อืม เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นไอ้เรื่องต้นนี้นะครับ ว่าผมอุตส่าห์เอาเนี่ยเอาเขาเรียกว่าเอาอะไรนะ มาไว้ใกล้ๆนะ เอาไว้ใกล้ๆต้นดาวเรืองนะเพื่อที่จะดาวเรืองล่อมันนะครับล่อแมลงออกไปไม่รู้มันจะได้เห็นดอกไหมครับรอดูเออทำวิธีนี้ดู นี่นะครับ เออ เอารอดูต้นนี้ก็เหมือนกันคาราเมลนี่ เอามาแทรกไว้ในต้นดาวเรืองเนี่ย โอ้ยนะครับ ผมว่าจะ ผมว่าจะมา มาขายอะไรไม่รู้วันนี้ พูดไปพูดมาผมก็ลืมเลย โอ้ยน้ำเฟื่องฟ้าว่ะ อือหือ น้ำเฟื่องฟ้า เดี๋ยว ต้นนี้ก็ยังไม่ไปนะครับต้นนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับต้นนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะนะครับถ้ามองจากจากจากตาเปล่านะครับ สวยงามต้นนี้ก็สวยนี่ต้นนี้เพาะเมล็ดนะครับนี่ แต่ รากมันเสียฝั่งหนึ่ง นะครับมันเคยเน่า นะครับผมนี่ เห็นไหม นี่รากนี้เสียผมว่าจะให้แฟนตัดออกแล้วแต่มันมันหายแล้วครับผมก็เลย ผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละขี้เกียจตัดมันนะครับ เนี่ย มันเน่าไปนะครับ ก็เลยปล่อยมันไว้เลย เพาะเมล็ดครับดอกอ่าอะไรนะ ชื่อว่า น่าจะเป็นคริสต์มาสนะ นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคริสต์มาสนะครับ อ่าแล้วก็ตกแต่งชั้นข้างล่างไว้แล้วด้วยนะครับนู่น เห็นไหมชั้นกิ่งอะนะครับก็คือไม่ยุ่งเหยิงนะครับแต่มองข้างบนพุ่มหนานะครับ อ่าแต่ถ้าจะมองจากข้างล่างนะครับก็คือไม่ไม่มีกิ่งซ้อนกิ่งแทรกนะครับเห็นไหม นะครับอ่า นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับมองจากข้างบนเป็นพุ่ม มองจากข้างล่างโล่งนะครับ นี่ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นแหละครับอันนี้ก็เหลือง เหลืองอ่าจันทรานะครับนี่เห็นไหม มองจากข้างล่างจะโล่งมองจากข้างบนก็เป็นพุ่มนะครับ ตอนนี้พุ่มยังไม่ดีเท่าไหร่รออีกหน่อยนึง นะครับเพราะว่าฝั่งเนี้ยขาด ขาดพุ่มไปหน่อยนึงนะครับยังเปิดเปิดยังกว้างไปนะครับแต่ก็ใกล้แล้วล่ะนะครับมันมาโซนนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวค่อยดัดใหม่นะครับค่อยหา ตกแต่งใหม่อีกรอบนึง แต่ต้นนี้สวยเหมือนกันดอกสวยนะครับ เอ่อนี่นะครับต้นนี้ อะไรนะ มีคนสนใจไหมเอ่ยโอ้ยยาขึ้นพึบเลย นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ไรนะครับแดงใช้ไรนะครับผมมีใครชอบไหม นะครับเปลี่ยนกระถางมาหญ้าขึ้นพึบเลยนะครับกำลังจอดอกแล้วด้วย แดงใช้ไรนะครับ โคตรสวยด้วยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ นี่ รากกำลังกินเลยครับ สวยนะครับรากปีเลยนะครับผมรากมันกำลังกินนะครับ เนี่ย นะครับเอ่อถ้าสารอาหารมีก็นี่แหละหญ้าก็ขึ้นอย่างนี้แหละโอ้ย ไม่เคย ต้องมาทงมาถอนหรอกเนี่ยนะครับรากก็สวยนะครับ นี่ สนใจไหมครับ ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ รากสไตล์นี้ครับผมกระถางสิบแปดนิ้วครับผม นี่เป็นก้ามขาอย่างนี้ครับ แดงไฉไลนะครับผม ข้างบนยังไม่ตกแต่งนะครับเพียงแต่ว่า อ่า เราเอาไว้ตกแต่งทีหลังนะครับปล่อยข้างบนไปก่อนนะครับ ปล่อยให้กิ่งก้านสาขาไปก่อนนะครับเดี๋ยวข้างล่าง ข้างล่างจับรากยื่นออกมายื่นออกมาแล้วก็ค่อย พอข้างล่างนี้ปั๊บแล้วเราค่อยๆตกแต่งข้างบนนะครับนี่ อ่าต้นนี้นะครับผม มีใครสนใจไหมนะครับ แปดร้อยรวมส่งครับผมอ่าใครสนใจทักมาเลยนะครับ นี่ แปดร้อยรวมส่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะนะครับแล้วแฟนซีนะครับแฟนซี แฟนซี <laughs> แดงกำมะหยี่นะครับอ่ากับเหลืองจันทรานะครับ แต่ว่าผมว่ามันสวยนะแต่เอ๊ะทำไมบางคนหรือยังไงหรือหรือไม่ชอบ หรือยังไงนะครับ เออนะครับ ถึงแม้มันจะมีสามกิ่งนะครับแต่ว่าสไตล์การจัดนี่มันก็ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมันก็หน้าไม้ก็เปิดอยู่นะครับ อืมนี่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ เนี่ย อันนี้ก็แฟนซีนะครับแฟนซี โอ้ยโอ้ย แฟนซีมีขาวมีแดงมีม่วง มีชมพูชมพูนี่ก็เป็นชมพูลายเด้อมัน น่าจะเป็นพวกหางประกัดนั่นแหละครับเนาะอันนี้มีมีเหลืองอันนี้ก็มีแดงกำมะหยี่นะครับผมสองสี นะ สองสีหรือสามสีเนี่ยอีกสีหนึ่งไม่รู้สีอะไรน่าจะเป็นสีโอรสนะครับดอกออก นี่ส้มๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันมีสามสีนะครับผม เนี่ยนะครับ ต้นละสี่ร้อยห้าสิบมีใครเอาไหมนะครับกระถางสิบสองนิ้วนะครับผม ต้นละสี่ร้อยห้าสิบนะครับเอาสองต้นแปดร้อยเลยนะครับอ่ะแค่นี้พอ สองต้นแปดร้อยค่าส่งไม่มีเออเอาเข้าไปนะครับ นะครับผมอ่ะสนใจก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับไม้ที่ตัดยอดไว้นะครับดูแตกก็สวยเลยนะครับ นี่ แตกใหม่แล้วสวยเลยนะครับนี่นะครับแตกยอดออกมาใหม่ๆนี่นะครับ กำลังสวยเลยโขดสวยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอันนี้โขดอิ่มๆเลยนะครับนี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงก็สนใจก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับผม ตอนนี้ก็ตกแต่งรากชวนชมอยู่เต็มอยู่นะครับเดี๋ยวพามาดู อาจจะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบ ทำนู่นทำนี่นะครับทำหลายอย่างอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ นะครับ ก็จากต้นแบบถ้ารากมันขี้เหร่ขี้เหร่ผมก็ตัด นี่ตัดเสร็จปั๊บแล้วก็เอาซีเมนต์ทาไว้เลยนะครับปูนซีเมนต์เรานี่แหละครับทาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้แบบ เอ่อเกิดเชื้อรานะครับผมเนี่ยอันนี้ก็กองหนึ่ง อันนี้ก็กองหนึ่งนี่ยังตักตกแต่งไม่เสร็จนะครับนี่ เหลืออีกยังยังเหลืออีกเยอะนะครับนี่ก็ตกแต่งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็ลงปลูกนะครับรอให้รากมันเขียวๆก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้รากยังไม่เขียวนะครับ ก็คือ รอให้มันเขียวแล้วค่อย ลงปลูกนะครับผมมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเห็นไหมไอ้ต้นอย่างนี้นะครับนี่ก็สองสีนะครับ สองสีทรงมันสวยนะ เราก็จุ่มยาฆ่าเชื้อราก่อนแล้วเสร็จปั๊บเราพอมันแห้งแล้วเราก็ทาปูนนะครับเอาปูนนี่แหละจุ่มเลยนะครับ ปูนซีเมนต์นี่แหละนะครับ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับขอให้ใช้งานได้โอเค <laughs> นะครับอันนี้อีกกองหนึ่งครับอ้าว นู่นก็อีกกองหนึ่งนะครับ ก็ทำไปนะครับ ก็ มีรากทองอยู่ต้นหนึ่งนะผมว่าจะ เสนอ ขายอยู่เนี่ยนะครับ ต้นนี้โขดหอยโข่ง โขดสวยมากต้นนี้นะครับยัง ยังไม่ได้นั่งแท่นนะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะ เหมือนไดโนเสาร์นะครับสวยงามมาก นะครับเนี่ยออกดอกเฉยเลยเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนกระถางใหม่อย่างเงี้ยนะครับออกดอกครับ เนี่ย นะครับนี่ออกดอกนะครับเป็นดอกชั้นเดียวนะครับฮอลแลนด์นะครับผม เวลาเราเปลี่ยนกระถางใหม่มันจะออกดอกนะครับ เป็นอย่างนี้ นี่นะครับรากทอง ตอฮอลแลนด์นะครับ อ่า ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับเส้นตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นเล็กๆนี่จะเป็นรากทองหมดเลยนะครับ เส้นเส้นนี้พาดไปไหนไม่รู้ นะครับเป็นรากทองนะครับผม อันนี้ไม่ใช่รากทองนะครับอันนี้คือ สีเขียวอ่อนๆนะครับ อ่าพวกนี้นี่นี่เส้นนี้ แต่ยังไม่ทองนะครับแต่ยังไม่ทองนะครับ อ่ายังไม่ทองเพราะว่าผมเพิ่งยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็โชว์ดูนะครับ เส้นนี้เส้นนี้เล็กๆเนี่ยเป็นรากทองหมดนะครับมันจะพาดมาจากเส้นนี้นะครับ เห็นไหมเส้นนี้คือรากทองนะ นี่นะครับเส้นเนี้ยเนี่ย รากทองนะครับ นะครับ อ่า ใครสนใจผมขายนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันบาทเหมือนกันนะครับรากสวยด้วยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจต้นนี้เอาไปสะสมหรือจะไปนั่งแท่นนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับหนึ่งพันบาทส่งฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับผมจากช่อง Bakhthong channel เด้อนะครับโอ้กินเวลาเยอะจังเลย สิบสามนาที สวัสดีครับ